สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income ผู้พิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ โมเดลวันนี้เป็นการที่จะทำเงินนะครับผ่านระบบของ Shrinkme นะครับ แล้วก็ใช้ Gab ในการดึง traffic เข้ามานะครับท่านไหนที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับยังไม่กด subscribe ติดตามนะครับ ติดตามช่องไว้นะครับ เราจะมีเทคโนโลยีนะครับที่อัปเดตระดับโลกเนี่ยเข้ามาว่าท่านสามารถที่จะทำเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ โดยที่ท่านเริ่มจากหนึ่งคนนี้ครับทำยังไงนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ให้เป็นประโยชน์แล้วก็เชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะทำเงินได้นะครับ มีกลยุทธ์วิธีการยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับว่าเริ่มยังไงบ้างนะครับ ก็เข้าไปที่ shrinkme dot io นะครับคนมีลิงก์ด้านล่างนะครับ กดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ register นะครับได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีตัวรายละเอียดที่เราต้องเซตระบบนะครับเป็น step ขั้นตอนนะครับ ตามมานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้ตัว resource นะครับ com ตัวนี้เป็นตัว article นะครับที่เราจะนำมาเชื่อมต่อลิงก์นะครับ โดยมีตัว top list ต่างๆนะครับในหมวดต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับสามารถนำตรงนี้มาใช้งานได้ในการย่อลิงก์ของตัว article ต่างๆนะครับ ผ่านตัว Shrinkme นะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาทำรูปนิดนึงในการที่จะดึง ความสนใจนะครับเข้ามาใน Canva นะครับสร้างภาพใน Canva ขึ้นมานะครับ เพื่อไปโพสต์ในตัว Gab นะครับ แล้วก็นี่คือ Gab นะครับเข้าไป register รายละเอียดนะครับอของ Gab นะครับ แล้วเราก็โพสต์รายละเอียดใน Gab นะครับ หลังจากนั้นนะครับระบบจะดึง traffic เข้ามานะครับ และนี่คือวิธีการง่ายๆนะครับในการที่จะ สร้างตัวเม็ดเงินสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ skill ไม่ต้องเอ่อเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด detail กันนะครับ เดี๋ยวเราจะสมัครนะครับ Gab นะครับก็ create new account ตรงนี้เลยนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อตอนนี้เรามี Account ของ Gab แล้วนะครับ ก็เข้าไป Register นะครับ เดี๋ยวเราจะ send first post เข้าไปนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มที่ shrinkme dot io นะครับ ตรงนี้ใครที่ยังไม่มี Account นะครับ เข้าไป Register นะครับ ระบบ กระบวนการในการที่จะทำเงินนะครับอของ shrinkme dot io นี่ก็คือว่าเรา short link นะครับ หมายถึงว่าเรามีลิงก์ยาวๆนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ shortme dot io นี่ก็ short link ลงนะครับ แล้วก็หากมีคนมากด ผ่านลิงก์นะครับ ก็จะ ได้เงินนะครับ ตรงจุดนั้นนะครับเป็นลักษณะคอนเซปต์ง่ายๆเลยนะครับเขาต้องการจะโปรโมตตัวแพลตฟอร์มของเขาด้วยนะครับ ในการที่จะย่อลิงก์ลงนะครับ payment proof นะครับ ลองดูนิดหนึ่ง Shrinkme นะครับก็จ่ายไปแล้วนะครับ ตามรายละเอียดนะครับ แต่ละวันตามนี้นะครับ username amount นะครับห้าเหรียญยี่สิบเหรียญนะครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ท่านไหนที่ เริ่มต้นนะนะครับ เป็นอะไรที่เราสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ เริ่มที่จะทำเงินนะครับผ่านมานะครับเป็น process ที่ดึงเงินนะครับ เข้ามา ได้อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ หากท่านมีเวลาในการที่จะทำระบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะ register นะครับ register ตรงนี้นะครับ กดด้านขวานะครับ ก็กดรายละเอียดตรงนี้ไปเลยนะครับ ส่วนโค้ชมี Account แล้วนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ เอาละครับเมื่อเราเข้ามาใน dashboard ของ shrinkme dot io แล้วนะครับ โค้ชก็จะ ไปที่ new shorten link นะครับ new shorten link ตรงนี้นะครับ เราใส่ตัว ยู อาร์ แอล ที่จะ ส่งไปนะครับ ว่าจะไปที่ไหนยังไงเพจไหนยังไงนะครับ ใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ short มันตรงนี้นะครับ short เราจะได้ลิงก์ใหม่ขึ้นมานะครับอ่ะคราวนี้แล้วจะไปเอาลิงก์ที่ไหนยังไงล่ะครับโค้ชนะครับอ่ะเราก็มาที่นี่นะครับ ไปที่ ตรง list words นะครับ list word นะครับ ตรงนี้จะเป็นการรวม article ต่างๆนะครับสิบ อันดับหรือว่า list รายละเอียด สิบ top สิบ หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ จะอยู่ในนี้เยอะเหมือนกันนะครับ ในเรื่องราวต่างๆ เยอะมากเลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าไปในหมวดต่างๆนะครับ เข้าไปดู Entertainment ก็มีนะครับ Music Movie General Knowledge ก็มีนะครับ Lifestyle ก็มี วิทยาศาสตร์นะครับ พวก พวก Animal นะครับ มนุษย์แล้วก็วิทยาศาสตร์ต่างๆ Space Technology ก็มีนะครับแล้วก็มี Society นะครับ พวก รายละเอียดต่างๆก็มีนะครับ cover นะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ Bizarre นะครับ แล้วก็ Weird Stuff อะไรที่มันแปลกๆนะครับ Mystery ก็มีนะครับ Weird Stuff ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับดูแล้วคนน่าจะสนใจนะเรื่องแปลกๆพวกนี้นะครับเอ่อเอ่อ ten use unusual นะครับ aquatic event from around the world เนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้ากดเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดแล้วว่า เออ มันมีอะไรบ้างล่ะ ten อ่า unusual นะครับ aquatic event นะครับ สิ่งที่มันเกิดจาก สิ่งประหลาดประหลาดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเรื่องน้ำนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ ผม freeze เนี่ยเนี่ย hair freeze นะครับ ในแคนาดาเงี้ยนะครับ แล้วก็ ตัว World Block Snorkeling Championship เนี่ยเห็นไหม มีพวกนี้นะครับ เป็นอันดับเยอะแยะมากนะครับ เพราะฉะนั้นโค้ชก็จะเอาชื่อตัวนี้นะครับ ไปใช้นะครับ โดยใช้ลิงก์ข้างบนตัวนี้นะครับ เป็นตัวย่อลิงก์ลงมานะครับเดี๋ยวโค้ชจะ Copy ลิงก์ตัวนี้นะครับ เมื่อ Copy แล้วนะครับโค้ชก็จะไปที่ ตัว Shrinkme นะครับ แล้วก็ไปวางตัวลิงก์ ยู อาร์ แอล เมื่อกี้นะครับ แล้วก็โค้ชก็ short link ลงมานะครับ เอาละโค้ชได้ตัว short link ลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แหละหากมีคนกดนะครับผ่านลิงก์ตัวนี้เนี่ยเราก็จะเริ่ม ได้เงินผ่านตัว shrinkme dot io นะครับ ง่ายๆอย่างนั้นนะครับ แต่เราจะไปเอาคนมากดที่ไหนล่ะนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับอ่ะคราวนี้เราก็มาที่นี่เลย นะครับ มาที่ Gab อ่ามาที่ Gab นะครับ อันนี้คือที่ register ไว้แล้วนะครับอ่าโค้ชก็กด โพสต์ลงไปนะครับ คราวนี้จะโพสต์ยังไงนะครับ เมื่อกี้เรามีรูปภาพนะครับรายละเอียด ที่ ในตัว list word ตรงนี้นะครับย้อนกลับไปนะครับ เนี่ยรูปนี้นะครับโค้ชก็กด save as นะครับ ภาพตัวนี้เลยนะครับ วางไว้นะครับ คราวนี้โค้ชก็จะไปที่ Canva นิดหนึ่งนะครับ มาที่ Custom Size นะนะครับตรงนี้ จะใช้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ คูณด้วย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อ่า ศูนย์แปดศูนย์ create new design นะครับ คราวนี้เราก็จะได้แดชบอร์ดนะครับที่ เราจะวางภาพนะครับในตัว นี้นะครับ แต่โค้ชจะ นำภาพเมื่อกี้นะนะครับ อัปโหลดเข้ามาตรงส่วนของ Canva นะครับ เอาละเราดึงภาพตรงนี้เข้ามานะครับ อ่า โอเคนะนะครับ ทีนี้โค้ชก็จะใช้ text นะครับ ข้อความนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ โดย เอาข้อความนะครับจากตัวรายละเอียดของอตัวนี้นะครับ ten ten unusual aquatic นะครับ event from around the world นะครับเข้ามานะครับ อ่าโค้ชก็มาวางตรงนี้เลยนะครับ จัดให้ ตัวอักษรนะครับ ดูแล้ว ชัดเจนนิดนึงนะครับ เปลี่ยนสี เป็นสีขาวนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย เราสามารถที่จะใส่ตัว background ด้านหลังนะ ให้ตัวอักษรเนี่ยมันมันมันเด่นขึ้นมานะครับ อ่ะ ภาพลงมาหน่อย โอเคนะครับคราวนี้โค้ชก็ เอาใส่ตรงนี้เป็นโปรเจกต์นิดนึงนะครับ โค้ชก็แชร์ตรงนี้นะครับกดที่ดาวน์โหลดเนาะนะครับ พี เอ็น จี นะครับ ดาวน์โหลดลงมา เขาก็ได้ตัวภาพนะครับลงมาเก็บในเครื่องคอมพิวเตอร์ของโค้ชแล้วนะครับคราวนี้เราก็รอที่จะไปโพสต์ในระบบนะครับโค้ชก็โพสต์รูปภาพนะครับเข้าไปใน โพสต์นะครับ article ตัวใหม่นะครับ What is you on your mind ตรงนี้นะครับสิ่งที่เราจะใส่เข้าไปนะครับก็นำมาจากตัว list word นะครับก็ ten unusual ตรงนี้นะครับ ใส่ อ่า ten unusual usual uh, aquatic event from around the world นะครับ around the world คราวนี้ เเราก็จะใส่ข้อความนะครับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเกี่ยวข้องกับ ตัวประโยค พารากราฟแรกเนี่ยนะครับ นำมา วางในตัว Gab เนี่ยนะครับ อ่า โอเคนะครับคราวนี้เราก็จะใส่ call to action นิดหนึ่งครับด้านล่างก็คือ read the full article S E here for free อ่าตรงนี้ลิงก์เรามาเอาที่ตรงนี้เลยนะครับ ไปที่ Shrinkme เลยนะ ที่โค้ชได้ลิงก์ตรงนี้มานะครับ ก็ copy ลิงก์นี้มานะครับ เอ่อมาวางที่ Gab นะครับ อ่า คราวนี้คนก็จะมาดูตัว โพสต์ตัวนี้นะครับ แล้วกดผ่านลิงก์ตัวนี้ พอกดผ่านลิงก์ตัวนี้เอาละครับ เริ่ม ที่จะมีการ track ข้อมูลนะครับ ผ่านเจ้า Shrinkme ตัวนี้นะครับ เราก็เริ่มที่จะทำไมได้เงินตรงนั้นนะครับคนก็โพสต์ไปเลยนะครับโค้ชสรุป process อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นโมเดล Shrinkme นะครับ แล้วก็ใช้ Gab ในการดึง traffic เข้ามานะครับ ก็เข้าไปที่ shrinkme dot io นะครับ เดี๋ยวโค้ชมีลิงก์ด้านล่างนะครับ สามารถที่จะเข้าไป register นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ research นิดหนึ่งนะครับ ดูว่า top สิบ อะไรที่น่าสนใจนะครับ เพื่อนำมาทำตัวรายละเอียดของตัวภาพใน Canva นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Gab นะครับอ่าก็ ดูที่ Traffic นะครับที่วิ่งเข้ามาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เข้าไปที่ shrinkme dot io นะครับ ด้านล่างคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยในการ register นะครับ เข้าไปที่ Research นะครับ แล้วก็ Canva นะครับ หลังจากนั้นก็โพสต์ใน Gab นะครับ โพสต์ Gab เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ traffic มันก็จะวิ่งเข้ามาเลยนะครับ ระบบอย่างนี้นะครับ สามารถที่จะเริ่มต้นจากคนที่ไม่มี skill นะนะครับ ได้เลยสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เรายังมีระบบนะครับที่สามารถที่จะเชื่อมต่อแล้วก็ทำเป็นระบบ sales funnel นะครับ ดึงเงินเข้ามาได้ในสเกลที่สูงกว่านี้นะครับ ก็เข้ามาที่ Line แอดพิทักษ์ เอ ไอ พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ ก็ท่านจะได้เซตระบบนะครับทำความเข้าใจว่าจะดึง traffic นะครับ ดึงเม็ดเงินที่สเกลสูงกว่านี้นะครับ เข้ามาได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมโค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัติต้องขอกลับลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆ และมีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ